สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์สูตรหมูปิ้งให้เพื่อนๆได้ทำกันค่ะ จะไว้ทำขายก็ได้หรือทำกินเองก็ดีนะคะ เป็นสูตรหมูปิ้งที่คุณยายแถวๆบ้านมาม่าเคยทำขายสมัยก่อนนะคะ กลิ่นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันก่อนค่ะ หมูปิ้งสูตรนี้เราจะใช้เนื้อหมูสันนอกในการหมักค่ะ ให้เพื่อนๆนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ หั่นเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาม่าใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ จากนั้นเราจะมาเตรียมส่วนผสมเครื่องหมักกันค่ะ มาม่าจะใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่ก้านผักชีหรือว่ารากผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ให้เพื่อนๆโขลกทั้งสามอย่างให้พอหยาบๆก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาเติมลูกผักชีลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดดีนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะไปเริ่มหมักผสมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทรายอีกสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะ และซอสปรุงรส สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสหอยอีก สี่ช้อนโต๊ะ ตัวส่วนผสมและเครื่องปรุงทุกอย่างมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามดูกันได้ค่ะนั้นเราก็จะมาใส่นะคะ ส่วนผสมที่เราโขลกเตรียมเอาไว้แล้วก็คลุกผสมให้น้ำตาลละลายดีกันก่อนค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันและละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเนื้อหมูลงไปค่ะ คลุกผสมให้พอเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมนมข้นจืดลงไป สี่ช้อนโต๊ะ แล้วนำแป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำสัก สองช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ นวดผสมประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะแล้วคลุกผสมให้เข้ากันดี แล้วเราจะนำไปหมักทิ้งไว้ขั้นต่ำนะคะ สามชั่วโมงหรือว่า หนึ่งคืนนะคะ ในตู้เย็นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนค่ะ มาม่าหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเสียบไม้ค่ะ หมูปิ้งสูตรนี้นะคะ เขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ เวลาเรานำมาเสียบเนี่ยจะเสียบได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาชิ้นค่อนข้างบางนะคะ แล้วเวลาย่างออกมาเนี่ยจะดูชิ้นใหญ่น่าทานค่ะ ให้เพื่อนๆเสียบต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ เสียบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาได้ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมาย่างด้วยไฟอ่อนค่ะ หมูปิ้งสูตรนี้นะคะ เนื้อเขาจะบางๆนะคะ ก็จะใช้เวลาในการย่างไม่นานด้วยค่ะ มีน้ำซอสที่เหลือจากการหมักก็ให้เพื่อนๆนำมาทานะคะ แล้วก็ย่างไปในตัวหมูของเราจะได้ไม่แห้งกระด้างค่ะ แค่นี้เราก็จะมีหมูปิ้งไว้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วค่ะ เป็นสูตรที่รสชาติอร่อยลงตัวนะคะ เค็มหวานกำลังดีเลยค่ะ เพื่อนๆจะนำไปทำขายก็ได้หรือทำทานเองก็ดีนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ มาม่าขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ